G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ Overclockzone TV นะครับยังอยู่ในช่วง SSD Week นะครับวันนี้ก็ยังจะมากับ OCZ นะครับก็คือจะเป็น OCZ Vector 180 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Top of the Line เลยนะครับก็คือก็เป็น SSD ระดับหัวแถวจากทาง OCZ ใน Interface SSD SATA นะครับตัวนี้ก็มีสเปคการอ่านเขียนที่แรงนะครับทุกอย่างฟังก์ชันมา top หมดเลยจะเป็นยังไงพาไปดูครับ มาดูหน้ากล่องกันนะครับธีมเช่นเดิมของทาง OCZ ก็คือมีรูป SSD อยู่นะฮะแล้วก็เป็นสีตามธีมของตัว SSD ของเขานะฮะตัวนี้ Vector 180 ตัวท็อปจะเป็นสีดำนะครับออกแบบมาสำหรับพวก Professional การทำงานต่างๆนะฮะสีก็เลยจะเป็นสีดำทะมึนโหดๆหน่อยนะฮะทางด้านหลังเช่นเดิมบอกสเปคกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับขออ่านให้ฟังเลย SATA 6 Gigabit นะครับก็คือรองรับ SATA 3 แต่ก็ SATA 2 ใช้ได้เช่นเดียวกันแต่อย่าไปใช้นะครับ SATA 3 ดีกว่านะฮะ 2.5 นะครับขนาด 7 มิลลิเมตรหรือว่า 7 มิล form factor นะฮะ endurance ของตัวนี้จะอยู่ที่ 50 GB ต่อวันนะครับคำว่า 50 GB ต่อวันนี้ เขาเอา endurance โดยรวมนะครับมาหารกับประกัน 5 ปีของเขานะครับก็คือภายใน 5 ปีนี้จะสามารถอ่านเขียนได้ประมาณ 50 GB ต่อวันนะครับแต่ถ้าพังก่อนคุณก็เอาไปเปลี่ยนตัวใหม่นะครับจากทาง dealer OCZ ประเทศไทยก็คือ Memory Today นะฮะ MLC Flash Memory นะครับเป็นชิป Flash แบบ MLC นะฮะรองรับการ trim ด้วยเช่นกัน การทำ encryption file หรือว่าการบีบอัดไฟล์แบบ AES 256 บิตนะฮะต่อมาก็ยังจะมี พวกฟังก์ชันอะไรเนี่ย ของทาง SSD เขานะครับก็คือเปลี่ยนมีอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะฮะในนี้แล้วก็มีพวกโปรแกรม bundle ต่างๆ มาให้ด้วยเช่นกันนะครับในตัว SSD เองก็เป็นยังไงเดี๋ยวผม test ให้ดูดีกว่า แกะกล่องออกมา ของที่อยู่ในกล่องตัวนี้ก็ให้มาเยอะหน่อยนะครับมาเริ่มกันที่อันนี้นะครับจะเป็น serial ของโปรแกรม bundle ที่เราสามารถโหลดบนเน็ตได้นะครับคือ Agnosis True Image HD นะครับก็คือโปรแกรม Clone SSD หรือว่า Clone Hard Drive นะครับ serial ก็ต้องซื้อของมาถึงจะรู้นะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของอันอื่นก็จะมี อันนี้นะครับก็จะเป็น plate มีโลโก้ OCZ ด้วยนะครับใส่แปลงฮาร์ดดิสก์ SSD หรืออะไรก็ได้ 2.5 นะครับเป็น 3.5 ขนาดมาตรฐานของฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะฮะก็ใช้ในคอมเคสได้เลย มีน็อตมาให้ด้วยนะครับ คู่มือแล้วก็ พวกเบอร์ call center อะไรต่างๆนะครับตัวนี้ก็ support มาเต็มร้อยนะครับเดี๋ยวเราไป test ให้ดูดีกว่า สำหรับ Vector 180 นะครับจากทาง OCZ ตัวนี้เราก็จะ test ตาม pattern เดิมนะครับคือ Atto Disk Benchmark โดยใช้ Transfer Size ตั้งแต่ 0.5 ถึง 8 เมกนะครับอันนี้ Total Length จะเป็น 256 นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่า Read and Write ของแต่ละขนาดกัน คะแนนออกมานะครับกับ Atto Disk Benchmark นะฮะจะเห็นว่าคะแนนก็อยู่ที่ใกล้เคียงคอขวดของ SATA 3 แล้วนะครับก็คือสเปคดันสุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ Vector 180 ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าก็ติดคอขวดของ interface ต่อมาเรามาลอง Crystal Disk Mark บ้างนะครับว่าจะได้เท่าไหร่กด All ครับ สำหรับ Crystal Disk นะครับก็จะเห็นออกมาคะแนนอย่างที่เห็นเลยนะครับก็ถือว่าเป็น SSD ที่ทรงพลังพอสมควรตัวนี้ สำหรับ OCZ Vector 180 นะครับก็ถือว่าเป็น SSD SATA ระดับ High End นะครับเพราะว่า performance หรือประสิทธิภาพของมันนั้นก็ ค่อนข้างสูงนะครับเอาเป็นว่าพอๆกับดันคอขวดของ Interface SATA ได้แล้วนะครับอย่างนั้นขอบคุณทางบริษัท Memory Today ด้วยนะครับที่ได้ส่ง Vector 180 ตัวนี้มาให้ทดสอบยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclockzone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อนพบกันใน episode หน้าสวัสดีครับ